ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้มีเมนูมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือตำปีใส่กล้วย โอ้ตำกล้วยใส่ปี โอ้ตำปีใส่กล้วยก็อันเดียวกันนั่นแหละค่ะเนาะสิตำปีใส่กล้วยหรือสิตำกล้วยใส่ปีก็อันใดตำก่อนตำหน้าตำหลังก็อันเดียวกันนั่นแหละค่ะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อกินแล้วก็ต้องซื้อกินอีกน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าของแม่ค่ะผู้นี้เทิงแซ่บเทิงนัวล่ะค่ะแพ่พี่น้องค่ะ ขอบอกเลยว่าขนาดบรรยายไปก็อื่นน้ำลายไปกึกกักกึกกักนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเพิ่นบีบบักนาวลงไปเนี่ยปวนน้ำบักนาวว่าแม่นน้อยๆบีบลงไป สมปากสมแขวเลยค่ะพี่น้องค่ะตำปีใส่กันกับกล้วยค่ะพี่น้องค่ะยามกินค่ะขนาดนะคะ อีกระปูนี่ก็ดองแซ่บนะคะ ใส่บะเขือเหลืองเข้าไปน้ำกะแห้งแซ่บค่ะผงชูรสกะตากลงไปค่ะผงรสผงนัวนะคะแซ่บอย่าบอกผู้ใดเลยค่ะ กินแล้วกินอีกนะคะกินแล้วเป็นยาระบายกินแล้วขับถ่ายง่ายท้องโล่งนั่นเองนะคะ แซ่บบักคักผู้ใดแห้งเหล่าสะแมเหล่านะคะแนะนำเลยค่ะเมนูนี้นะคะตำปีไส้กล้วยหรือตำกล้วยไส้ปีกันนั่นเองนั่นแหละค่ะเนาะแซ่บคักขนาดนะคะพี่น้องค่ะอีฉันซื้อกินซุมือค่ะ ยามเลิกงานมานะคะเดิกเดิกนะคะช่วงเดิกเดิกมากินเข้าไปแซ่บบักคักโดยเฉพาะน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าแม่ค้าเรานัวแห้งค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแน่พุ่นน่ะ ซิมซิม เลยแซ่บเลือดบักคักขนาดบรรยายไปก็ยังตะอึงอึงอึงน้ำลายเลยนะคะพี่น้องค่ะอะไรแล้วแล้วนะคะก็ขูดโคกขูดสากนะคะขูดโคกขูดสากตักใส่ถุงพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทั่วไปโดยเฉพาะอีสานนะคะซื้อกินซื้อมือนั่นเองนะคะอือหือ เบิ่งเสียงเพิ่นขูดโคกเนี่ยแซ่บปะปันยังพุ่นน่ะโคกเพิ่นหือแซ่บคักค่ะพี่น้องค่ะพิกัดนะคะซอยบัวขาวค่ะ